ใครไม่เป็นไม่เข้าใจ
แสบร้อนกลางอกเรอเปรี้ยว
เป็นโรคกระเพาะมาก่อน จนมีสุดท้ายที่เราต้องไปส่องกล้อง
มันตีขึ้นมาเลยบอกว่าดังๆดีๆเนี่ยการก็กินมาหมดแล้วนะ เกิดภาวะแพนิคได้เลย ถ้าเป็นแล้วนะคะ เลอเปรี้ยวแสบกลางอก จุกแน่นท้องทานเลยค่ะ1 เม็ด
มีอาการมานานแต่ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นกรดไหลย้อนค่ะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเรากำลังมีอาการกรดไหลย้อนหรือเปล่าวันนี้ค่ะนิชรัตน์มีหนึ่งเคสค่ะพี่เป็ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้พี่เป็ด เล่านิดนึงนะคะ ว่ากว่าจะรู้ตัวเนี่ยคือเรามีอาการเป็นประมาณไหนคะ
จุกเวลาเรานอนหลับอ่ะใช่ไหมคะอยู่ๆมันจุกขึ้นมาที่ลิ้นปี่อ่ะ
ค่ะ โอ้
แล้วเราหายใจไม่ออกนี้ต้องเล่าก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคกระเพาะมาก่อน
ค่ะ อืม
นะคะเป็นโรคกระเพาะแล้วเราก็ รักษาโรคกระเพาะแต่อาการที่เราเป็นอ่ะมันก็ยังไม่หาย
อืม
มันยังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันจุกๆอยู่ที่คอและเวลาเรากินข้าวเนี่ยมันจะแสบเวลาเรากลืนข้าวมันจะแสบลงหน้าอกเรากินน้ำก็ยังรู้สึกว่าแสบแล้วมันจะเสียดอยู่แถวๆลิ้นปี่ตอนนั้นเราก็ไปหาหมอได้ยาขับลมมากิน
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ่า
แล้วก็ยาเคลือบกระเพาะมันก็ดีขึ้นตอนเรากินยาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่มันก็กลับมาเป็นอีก จนมีสุดท้ายที่เราต้องไปส่องกล้องว่า
อืม ค่ะ
เฮ้ยเราเป็นอะไรกันแน่ทำไม
ค่ะ
โรคกระเพาะเหมือนจะดีขึ้นแต่อาการที่มันจุกมันแน่นเนี่ยมันยังไม่หายไป
ค่ะ
ใช่ไหมคะเราก็ไปส่องกล้องค่ะ
อืมสองกล้องนี่ค่าใช้จ่ายสูงไหมคะ
ก็ประมาณ 3-4 พัน
โอ้ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
ค่ะแล้วสรุปแล้วตรวจออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หมอบอกเป็นกรดไหลย้อนแต่เราไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไงเราปล่อยให้ตัวเองชินกับอาการที่เราเป็น
ค่ะ ต้องบอกว่ากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะคือสุดท้ายแล้วปลายทางมันคือมะเร็งหลอดอาหารนะคะแต่ทีนี้พี่เป็ดโชคดีมากที่แบบได้ไปตรวจมีอาการแล้วเฮ้ยได้รู้ ว่าเป็นยังไม่ถึงขั้นตรงไหนเป็นแค่อาการของกรดไหลย้อน
พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บเราก็เลยแบบเฮ้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
อ่า
ถ้าปล่อยไว้นี่คงแย่แน่
ค่ะ
ก็เลยไปเสิร์ชหาไปหาผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาดูแลอาการจริงๆจังๆ
อ๋อก็
เพราะว่า
ค่ะ
ทรมานกับโรคนี้มานานมาก
อืมก็เลยได้มาเจอกับ
ตัว UQmac เนี่ยค่ะ
อ๋อทำไมถึงตัดสินใจเลือก UQmac คะ
ตัดสินใจเลือก UQmac เพราะว่าเราไปหาข้อมูลมาเยอะใช่ไหมคะแล้วในผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย
ค่ะ
เขามีงานวิจัยรองรับมี trademark อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าแบบงานผลิตภัณฑ์ที่มีงานวิจัยรองรับเนี่ยเรามั่นใจก็เลยสั่งมาทานค่ะตื่นเช้ามาคือทานเลย1เม็ด
อืม
แล้วก็ทานตอนที่มีอาการค่ะจากที่กระปุกแรกเราทานไปอาการที่เราเคยจุกแน่นในอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
จุกในคออย่างเงี้ยเวลาเราทานอาหารไปอ่ะอาการต่างๆที่เราเป็นอ่ะมันหายไป
อืม ตกกระปุกแรกเลยใช่ไหมที่บอก
กระปุกแรกค่ะใช่
กระปุกแรกก็อาการที่พูดมาคืออาการหายไปเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่มันว้าวมากกว่านั้นก็คือเราไม่ต้องไปนวดบ่อยเพราะเป็นคนเมื่อก่อ้นเนี่ยที่เราเป็นกรดไหลย้อนเยอะๆเนี่ย
โอ
เราไปนวดทุกอาทิตย์ เราไม่รู้ว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากที่มันเป็นกรดไหลย้อนถ้านวด3
ค่ะ อ๋อเราไม่
ชั่วโมงก็ประมาณชั่วโมงละ 200เกือบพัน
เกือบพันนะ
เรายอมจ่ายจากนั้นแต่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมียาดีๆสิ่งดีๆให้เรากินมันก็คุ้มกว่าเราไม่ต้องไปนอนเสียเวลานวดเนี่ย
ค่ะ อืม
เรามีอาการประมาณไหนคะเวลาที่กินอะไรเข้าไปอะค่ะเราอยากกินได้เยอะแหละแต่เรากินไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะมันจะรู้สึกแน่น
อืม
แน่นแล้วมันก็รู้สึกว่ามันจุกอะค่ะจุกอยู่ที่คอแล้วก็มันทานอะไรเข้าไปอีกเนี่ยมันทานไม่ได้ละมันจะรู้สึกอืด
ค่ะ อืม
อืดเสียดแล้วก็แบบคือมันแน่นมากแล้วมันทรมานมากแล้วก็กินน้ำเข้าไปได้สักพักนึงอะมันรู้สึกเหมือนมันมีกรดอะไรที่มันเป็นแสบๆแล้วมันก็ มันตีขึ้นมาอาการเนี้ยคือมันทรมานแบบ
เป็นมานานไหมคะอาการกรดไหลย้อนเนี่ย
ประมาณ5-6 ปีได้แล้วค่ะ6 ปีได้แล้วใช่แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยการก็ได้
5 ถึง 6 ปี
กินทั้งพวกยาลดกรด
อืม
หรือเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ยี่ห้อที่เขาบอกว่าดังๆดีๆเนี่ยการก็กินมาหมดแล้วนะแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น
แล้วได้เจอกับตัว UQmac นี้ได้ยังไงอะคะ
เล่น Facebook อยู่เนาะก็เลื่อนไปเจอตัวผลิตภัณฑ์ UQmac เขาบอกว่าอุ๊ยมันทานดีอะทานแล้วเห็นผลนะลองสั่งมาทานดูในช่วงประมาณสัก
ค่ะ
3-4 วันแรกเนี่ยเราก็คือทานต่อเนื่องทุกวันแหละรู้สึกดีมากๆประมาณเข้าวันที่5กับวันที่6
อืมรู้สึกยังไง
มันโล่งคอมันสบายมันรู้สึกแบบอาหารที่มันจุกอยู่ตรงเนี้ยมันไหลลงไป <laughs> มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันโล่งอ่ะ
จากเมื่อก่อนมัน จากเมื่อก่อนที่แบบเหมือนเคยกินแล้วมันติดมันเหมือนมันกลืนไม่ลงแล้วมันแสบมันร้อนทรมานคือมันโล่งลงไปเลย
พี่อุ๋ย ใช่ค่ะ ใช่ มันโล่งแล้วมันรู้สึกสบายเราเบาตัวขึ้น
เออ
เรารู้สึก happy แล้ว
เห็น
ทีนี้
ค่ะ
การก็ทานต่อเลย
ตอนนี้กินต่อเนื่องมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เอาจริงๆ